มันถ่ายในรถมันจะสวยไหมเนี่ย เอาเท่าที่ได้นะ ไม่มีแสงเลยวันนี้ ค่ะเพื่อนๆก็ชมวิวนะคะ ระหว่างทางนี้เราก็จะไป ส่องเห็ดอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเพื่อนใจดีมาด้วย ขับรถ <laughs> ไปนั่ง <laughs> สวยไหมคะ แต่เสียดายไม่มีแดดค่ะวันนี้ ว้าว สวยมากเลย ว้าว อันนี้สวยมากเลย ว้าย เพื่อนๆดู อันนี้เป็นป่าที่ <laughs> นี่รอยอะไร น่าจะเป็นรอยกวางรอยอะไรเนี่ยนะ ดูสิคะ เห็ด อุ้ย สวยงามค่ะ เราก็เก็บตามสไตล์เราอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะ มาลุ้นกัน นี่ไง ได้ไปตากแน่เลยคราวนี้ เมื่อวานเราก็ตากไว้นะคะ ที่เราเก็บไปวันนั้นก็ได้ไป3กิโล ก็ไปตากก็เหลือไม่ถึงโลจ้า เห็ดได้น้ำค่ะ เห็ดได้น้ำ นี่จ้ะ มันสีเดียวกับ ใบไม้เลยนะคะ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นนะ สวยสวยค่ะ มีเพื่อนมาอย่างนี้ไม่รู้สึกกลัวแล้ว <laughs> มีเพื่อนมาค่ะ โอ้ย เก็บเห็ดยังไงนี่ เราจะหยิบเห็ดแบบนี้ไม่ค่อยถนัดนะ เราว่าเรา อุ้ย เก็บอย่างนี้ดีกว่า สดชื่นมากเลยค่ะ เข้าป่า ใช่ไหมคะ อุ้ย เข้ามาก็นะ เข้ามาก็สดชื่นเลยค่ะ เพราะว่าเจอเห็ด <laughs> นี่ค่ะ ได้แล้ว เพื่อนเห็นไหมคะ เขาชอบขึ้นกับซากไม้นะ สังเกตดูได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้า เก็บเลย เก็บเลย นี่จ้ะ ก็เก็บ เห็ดหักหมดเลยเก็บเห็ดโอ้โห นี่จ้า นี่ค่ะเอาแค่นี้เลยจ้ะ ดูนะคะนี่ก็ใช่ค่ะมันเหมือนเกือบจะแห้งเลยค่ะ โอ้ย เปราะมากเลยค่ะ เพื่อนๆคะนี่โอ้ยไม่ได้เอาหมวกมา เห็ดสมองค่ะเพื่อนๆ เห็ดสมองค่ะ นี่เห็ดสมอง เราไม่กินนะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็ดสมอง โอ้ยนี่โอ้ยพระเจ้าประคุณทุนช่อง โอ้ยเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดเห็ดเห็ดนี่อีกป่าหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอ้ย วาดอยู่ดิโอ้ยไม่มีใครมาแน่ๆเลย เขารอเราเขารอเรา เพื่อนๆคะอู้ เก็บเก็บจ้าเก็บเก็บนี่จ้าเก็บอยู่จ้า <laughs> ดีใจที่สุด ยังแบบนี้ยัง แบบนี้แปลว่ายัง เขาเป็นของเรา ใช่แล้ว รอเธอ ร้องได้แค่นี้จ้ะ รอเธอมานานแสนนานแล้วก็ได้แค่นี้จ้ะ งามงามเพื่อนๆดำก็ดำมืดก็มืดจ้า ดำด้วยมืดจ้ามืดด้วยจ้า เพื่อนๆดู นี่ถ้าเราไม่แวะเนี่ยเห็ดต้องเน่าแน่ๆเลย
ไปนะถึงมา
อุ้ยหนังไก่หนังไก่ เพื่อนๆค่ะหนังไก่ค่ะ เพื่อนๆหนังไก่จ้า หนังไก่ค่ะช่วยกันเก็บให้เพื่อนหน่อยสิ น้องเขาจะเอาไป แบ่งปัน อร่อยอร่อย ของอร่อย ดงนี้ดงหนังไก่เลย
เนาะอ่อนด้วยเนาะ
นี่จ้า ดงหนังไก่จ้าโอ้ย
โหเราไม่น่าแวะตรงนู้นเลย
ไม่งั้นป่านนี้เต็มตะกร้าไปแล้วเนาะ
งงเลย แต่ตรงนั้นก็พอได้เก็บอยู่
พอได้อยู่แต่ก็รู้ทั้งรู้แหละว่าเขามาเก็บแล้วถ้าเรามาวันเสาร์วาดเอ้ยหาบไม่ไหวเลยแหละ จัดการหนังไก่ด้วยนะจะไปปาดที่บ้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ปาดที่บ้านดีกว่า
เพราะเวลาเราไม่พอแล้วตอนนี้
ใช่หนูกลัวมันมืดเลยนะ
จ้าเราเก็บเก็บเก็บแล้วก็ไป ที่บ้านเอาเลย นี่จ้าเพื่อนๆ นี่จ้าอุ้ย นี่จ้าเพื่อนๆโอ้ยมืดแล้วค่ะ มือไม้สั่นเลยพอมืดแล้ว
ไม่ใช่อะไรนะ สั่นแบบว่าเราจะเก็บได้ขนาดไหนไม่รู้ว่าแต่หนูคิดว่าพรุ่งนี้หนูก็จะอยู่บ้านถ้าแนนนี่ไม่สบาย ถ้าไม่ขี้เกียจพรุ่งนี้ก็ค่อยมาตรงนี้ใหม่
แต่มันมีคนรู้ป่าอยู่นะ จริงๆอ่ะพี่ก็รู้จักเขาแหละนี่จ้าเพื่อนๆหนังไก่ โอ้ยขาหักเลย เก็บเห็ดหนังไก่ขาเสียหมดเลย
แต่ป่านี้น่าจะมีอยู่
วันนั้นที่เราทิ้งไว้เล็กๆอะเยอะเลยนะ
ขอโทษ
โอ้ยแม่เจ้า ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง เก็บเลยเด้อมาช่วยกันเก็บเด้อจะไม่ได้กลับบ้านง่ายเด้อ
โอ้โหถ่ายรูปเลยนะ
ถ่ายเลยจ้า มามามาฟาดมาเก็บพี่จะเก็บข้างหลังนี้ เก็บตรงก้นพี่เนี่ย
จะตดนะ
เต็มที่เลยนะ
อย่านะ ดมนะ โอ้เมื่อคืนแนนนี่เขาว่ากินเห็ดใช่ไหม หนูน้องก็ตดหนูก็ตด
โอ้โหตรงนี้นะคะเป็นแพ เป็นแพไหนดู แพเลย เพื่อนๆคะ โอ้ย นกก็บอกว่า นกร้องนะคะเนี่ยนกบอกว่าทำอะไรกันจ้ามนุษย์ <laughs> มนุษย์ทำอะไรกัน
แต่สัตว์ป่าถ้าเขาได้ยินเสียงเราเขาไม่ค่อยออกมา
หูเขาดีหูเขาดี เนี่ยแถวขอบเขาดูดีๆมันขึ้นบ่อยประจำ
เดี๋ยวพี่ดู
เยอะไหม
ไม่แต่ว่ามันสูง
งามเนี่ยแถวเนี้ยเพราะว่ามันได้แสงได้น้ำ เพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะ
พี่บอกพี่ไม่เห็นหนูและเชื่อพี่เลยหนูไม่เห็นเลย
เป็นแนวเลยค่ะเป็นแนวเลยค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเก็บเลยค่ะ เก็บเลยจ้า ขึ้นประจำค่ะตรงนี้ขึ้นประจำค่ะ ดูใกล้ๆเท้าด้วยนะบางทีอยู่ที่เท้าเราก็มี
มีพี่อยู่คนหนึ่งก็บอกเก็บเห็ดหนูวิธีอะไรต้องถอนแล้วก็ตัดเขา บอก
นี่เห็นไหมมันอยู่มุดอยู่ใต้เนี่ย ใต้ใบไม้ใต้กอต้นเนี่ย
พี่สาวหนูให้บอกว่าหาเห็ดแต่เขี่ยแล้วก็เอาใบเอาไม้อ่ะ เขี่ยเขี่ยเขี่ยเขาดูมั่งว่าเนี่ยพี่เห็นหน้าพี่ไหมน่ะตรงไปน่ะ
เห็นจ้า <laughs> ถ้ามันมีมันน่าจะมีรอบเขาเลยนะเนี่ย เพื่อนนี่อุ้ย ดูสิ เพื่อนค่ะ เอามาทั้งกอเลย
ข้างหน้านี่ไหมหรือว่าจะไปซ้าย
ดูแค่เขานะอย่าลงไป เพราะพี่ไม่เคยลงไปมัน เราไปทางเดี๋ยวเรากลับไปทางเดิม สว่างโจ้งเลย บนเขาค่ะบนเขาหาเห็ดบนเขาจ้า อือหือ ใช่แล้วจ้านี่ขายาวดีอย่างเงี้ย เนี่ยจ้า ป่านี้ไม่ผิดหวังแล้วค่ะเห็ด เราไม่เคยผิดหวัง ขับรถไปตั้งไกล โอ้ยเพื่อนๆดูสิคะ เก็บค่ะ จะไปตัดขาที่บ้านนะคะจะมืดแล้ว นี่ค่ะ เพื่อนๆดู มันเยอะเกินค่ะมันเลยไม่ค่อยอ้วนเนี่ยเห็นไหมคะ นี่จ้ะ นี่จ้าเพื่อนๆ เหมือนเด็ดเอาเลยอะค่ะ ก็ตรงนี้ นี่แหละนี่แหละหาแถวๆนี้แหละจ้าเดี๋ยวเราไปทางนู้นกันไปทางซ้ายมือจ้ะ อุ้ยเพื่อนๆดูค่ะดู ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จ้าเพื่อนๆนี่ นะคะเราเก็บก่อนเลยนะคะ อุ้ย นะคะ
หนูเนี่ยไม่ค่อยเรียกมาหา เก็บเห็ดที่พี่หาเห็ด
นี่ทางนี้ระวังเหยียบ เอาโลด มันจะมืดแล้วเราช่วยกันโกย
จะได้ไปด้วยกันจะได้กลับด้วยกันใช่ไหม
จ้ะเห็นใช่ไหมน่ะแถวนั้นน่ะ
เห็น
นั่นน่ะ
ลามตานะเขาจะคำว่าลามตาไหม
สีเดียวกับ ตอนนี้เลยตอนนี้ไม่มีแสงไง
ขายาวยาวหนูว่าแล้วทำไมคนที่เขาสอนเก็บเห็ดอ่ะเขาถึงให้ถอนแล้วไปตัดเอา
จ้ะ
ขามันยาว
ใช่แล้วบางทีเราไม่มีเวลานะ
อันนี้พี่ถอนหรือพี่ตัด
เอาทั้งเด็ดทั้งถอนเลยจ้ะ ไปนั่งตัดมันคงไม่มีเวลาเด็ดได้พี่ก็เด็ดไปเลยจ้ะเพราะว่าไม่ถึงว่ามันนิ่มไหม นิ้วโป้งเราเด็ดได้เด็ดไปเลย แต่ถ้าอยากเอาไปตัดก็ไป ได้หมดจ้า ขามันยาวดีจริงๆอยู่หญ้ามอสเนี่ยนะ
แล้วนิ่ม
นิ่มด้วยต่างหากใช่ หันซ้ายหันขวาดูดีๆเด้อมันขึ้นประจำตรงนี้ โอ้ยนี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆมันบานเลยอ่ะ
เนี่ยไม่น่าละคนเขาถึงมากินตรงหม่องนี้ คนรู้ที่เขาตรงนี้
โอ้มันฉลาดนะพวกนี้เนี่ย
เราก็หาตามทางเขาไม่สิ
ใช่ ขี้อยู่ตรงไหนไปตรงนั้นแหละ จ้าเพื่อนๆ
พี่นะหาเห็ดหนูเก็บเห็ด
จ้าก็ช่วยกันนะจ๊ะ <laughs> ที่พี่เดินมาเพราะว่าพี่เคยมาเก็บไงเก็บไม่หวาดไม่ไหวเลยตอนนี้มันไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนไง
คนรู้เยอะมากหนูว่า
ไม่มันช่วงหลังนี้เห็ดนี่ออกไม่ค่อยเยอะมีอยู่ปีนึง ออกแบบเก็บกันแบบ มาทุกวันก็ได้อ่ะ เพราะว่าเอาไปไม่หมด ค่ะมีเห็ด
หน้าเห็ดมันเริ่มเหลือง ใบไม้ก็เหลือง
เห็ดค่ะเห็ดค่ะเห็ด เพื่อนๆคะอาจจะสั่นไปสั่นมานะไอ้โทรศัพท์เนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะนี่มันจะมืดแล้วเราก็รีบๆปกติก็สั่นอยู่แล้วนะ
สั่นหนักไปอีก โอ้ดูสิพี่เหยียบจริงๆ
จริงไหม
ดูดูเละใช่ เต็มตีนดู
<laughs> ขออภัยทิ้งไปเถอะเอ้ยยังจะเก็บอีก
ไม่เสียดาย
เห็ดมันนิ่มๆตอนนี้เนี่ย
แบบว่าพี่มองแต่ข้างหน้าน่ะ
จ้าใช่เลย มันจะมืดแล้วไงก็เลยแบบเล็งไปแต่ข้างหน้าอย่างเดียวเลยอะนิสัย
ไม่น่าเราได้แฟนซีเลย
<laughs> มองไกล
มองไกล เหรอคะ
อุ้ยถ่ายรูหน่อยนะคะงามงามค่ะ
เคยเจอ
มาเลยเดี๋ยวพามาดูว้ายนี่ค่ะเห็ดหนังไก่เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วค่ะ
หนูไม่ต้องไปเก็บตรงนู้นด้วยหนังไก่
มาสิจ้าเดี๋ยวมาเก็บนะจ๊ะ มัน
ตรงข้างหลังหนูอะ
ไม่ต้องพี่เอามาแล้วมันเป็นของเธอนี่โอ้โหยาวไปนู่นเลยค่ะ ยาวไปเลยค่ะยาวไปเลยค่ะยาวไปเลยยาวไปเลยค่ะ มากมายเลยมากมาย มากมายค่ะมากมาย เก็บเลยจ้าเก็บจ้าเก็บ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  เก็บจ้า นี่จ้าเห็ดแต่ดำมีหลง มีหลงค่ะหลง
ไหนมาดูซิ ไหน
เนี่ยจ้าแต่ดำ
อ๋อ
สะบัดทุ่มเปลี่ยน
ไหน ไหนเห็ดหนังไก่ไหน
ไม่หมวกก็เอาไม่ค่อยอยู่พี่หัวโตอ่ะ หัวโตแบบไม่ได้ว่าฉลาดจ้าเพื่อนๆ
ฉลาดนะ
ขายาวยาวค่ะ ดู เอาไป ตัดที่บ้าน นี่จ้าเพื่อนๆอู้ยดูค่ะเพื่อนๆ เก็บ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 ค่ะเก็บ